ขอความกรุณางดสปอยเพื่ออรรถรสในการรับชมของแฟนช่อง แต่สามารถอธิบายเพิ่มเติมในส่วนของคลิปนี้ได้เหมือนเดิมนะ ขอบคุณครับ
สำหรับใครที่ต้องการสนับสนุนเราทั้งสอง ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook IG Twitter YouTube เพียงเท่านี้ก็สามารถสนับสนุนพวกเราแล้วครับ ส่วนแฟนช่องท่านไหน ต้องการสนับสนุนพวกเราเพิ่มขึ้น ก็สามารถกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษกว่าใครๆ ไม่ว่าจะเป็นสามารถใช้งานอิโมจิประจำช่องได้ สิทธิ์ดูวิดีโอก่อนใคร รับชมคลิป Exclusive จากเราทั้งสองคนในอนาคต และที่สำคัญสามารถเข้าร่วมกลุ่ม Discord เพื่อมาเป็นครอบครัวชวนเธอมารีแอคด้วยกันนะครับผม และสุดท้ายขอย้ำชัดๆอีกครั้งนะครับว่าถ้าหากใครไม่สมัครสมาชิก ก็ยังสามารถดูคลิปได้ตามปกติเหมือนเดิมเช่นเคยทุกสัปดาห์ครับ
เนี่ยมันแปลก
มันเงียบผิดปกติ
ๆใช่ ปิดประตูตึ้งเลยไหมเนี่ย กลัวอยู่นะเนี่ย
เคร่งครัดอยู่นะ
เคร่งครัด
นี่ก็กระวนกระวาย
อุ้ยหมอกอะไรอ่ะ
โอ้โห
เขามาแล้ว
มาแล้ว
แล้ว
ฟาบาเสวียเปิง ขออภัยที่ต้องให้รอนาน
สวยเลย
เวลาเร่งรัดพวกเราเริ่มหารือยุทธศาสตร์ที่จะร่วมมือกันเลยเถอะ
คนนี้แปลกๆนะเอ๊ะ
ได้ กษัตริย์สิงหลัว เชิญ
นั่นไง
เชิญ
ยิ้มเฉย แตก
นั่น
เออ
ว่าละต้องมีอะไร
โอ้โหไอคนนั้นจริงๆด้วยไอคนที่นัดพบอ่ะ ไอคนหาที่นัดพบ
นั่นไง
โอ้โหจริงๆด้วยชุดนี้
ใช่
คือชุดโหดเลยนั่นน่ะ นั่นไง
โอ้โห มาครบเซตเลยเธอดูดิ
โอ้โห
โอ้โหทหารเขาเยอะจังเลยอ่ะ
ไอ้ทรยศ
จำนวนน้อยมาก
จักรวรรดิวิญญาณยุทธให้ประโยชน์อะไรเจ้า
ผู้คนใต้หล้าล้วนหาผลประโยชน์ฝ่าบาททรงเลิกคิดต่อต้านจะดีกว่า
สำนักกระบี่วายุกับสำนักนินการแห่งเจ็ดสำนักใหญ่ก็มางั้นเหรอ พลังของประมุขทั้งสองนี้ใกล้ถึงระดับราชทินานามแล้ว
อืม
แต่คนนี้เหรอที่ไฟ
เออไฟเพชรอะ
ค่ายกลกระบี่อัศนีวายโย
โอ้อัศนีวาโย
ไอคิดชื่อว่าอารามมาก
อย่างเท่
ทักษะที่8ดาราบริพัตรค่ายกลนภากาศ
นี่ โอ้โหชื่อท่า มีลิ้นพันกันปะเนี่ย
ไม่มีเราไม่ใช่เธอ
มาดิเจอเสือ
ตามฟองเลยวะ
เสือของแท้ เออ หือ เอ้า
ใครนะ คนนั้น
ใครอ่ะ
คนชุดน้ำเงินอะ แสงน้ำเงิน
แย่แล้ว มีพิษ
พิษ
ทุกคนปิดปากปิดจมูกไว้
เอ้าเสียเปิง
ไร้ประโยชน์ ทันทีที่ก้าวเข้ามาในคฤหาสน์ อากาศพิษก็เริ่มแพร่ไปทั่วแล้ว
อ๋อ เอ้าโอ้โหแทงเลย
เอ้า
ผู้เฒ่าที่มันเข้าร่วมกับสำนักถังเอ้ยไม่ใช่กับเทียนโตเนาะ
เอ้า
โอ้โห ก่ำ
โอ้ยความสูญเสีย
เจ้าผิดแล้ว คุณธรรมกับตำแหน่ง ไม่คู่ควรกัน
ฝ่าบาทหนีไป
อย่าว่าโดน
ไม่
โอ้ยอย่าไป
เราสาบานจะร่วมเป็นร่วมตาย
โอ้กำ
จะตุยกันหมดไหมเนี่ย โอ้ยสักใครก็ได้โผล่มาช่วยหน่อย
ถังซานแวะมานี่ได้ไหม
เออสั่งสรรค์มาสักหน่อยได้ไหมอ่ะเพราะว่ามีเวลาตั้ง5
เออ
ปีอยู่ตรงนั้น
เออ
เราแม่ทัพฟังคำสั่งสละชีวิตตีฝ่าออกไป
หรือพี่พี่ไต้วะอาจจะจริงก็ได้นะเราดูยังไม่เห็นพี่เลย
โอ้โห แล้วเขาส่งตัวเจ๋งมาด้วยดิ
ใช่เอาตัวโหดมาเลยอ่ะ
อืม สองตัวนี้ระดับเขาโหดเนี่ยยิ่งคนนี้ยิ่งโหดอะตัดอย่างเดียวอะตัดหัวอะ
อะไร
ดูดิแล้วอย่างเท่
ทำไมเท่ขนาดนี้ <laughs> ทำไมอาวุธเขาเท่ขนาดนี้
<laughs>
อะไรใครอีก
เสียงคร่ำครวญพวกเจ้ายังไม่สะใจ
มังกรแดง
เสียงนี้โจมตีจิตวิญญาณโดยตรง คนคนนี้เป็นใครกัน
ฮะ
ใคร
วิธีคนที่เจ็ดของจักรวรรดิมยุทธพิชิตมาร
จักรวรรดิวิญญาณยุทธทั้งหมดฟังคำสั่ง
ใคร
ฆ่าให้หมด
ใครอ่ะ
ใครวะ
จำคำสั่งข้าให้หมด
แล้วมังกรสีแดงเป็นของคนเทียนโตแต่มันแบบ มันเป็นวิญญาณยุทธที่มันอันนั้นป่ะเขาเรียกว่าอะไร
แปรผัน
แปรผันป่ะ ถ้าเป็นสีแดงเนี่ย
ไม่แน่ใจ
วิญญาณยุทธแปรผันเหรอเป็นสีแดงได้ไงวะต้องเป็นสีฟ้าป่ะ หรือมันคนละมังกร
โอ
มังกรไฟเหรอ
พลัง้วิญญาณของพรหมยุทธ์พิชิตมารสูงถึงระดับ 96 ในกระบอกมังกรผนึกมังกรทองศักดิ์สิทธิ์สวรรค์ตื่นรู้ตัวนี้ไว้แต่มันเป็นสัตว์โบราณพลังโจมตีเหี้ยมโหดอย่างยิ่ง
โอ้โห
96
โอ้โห96โหดจัด
เราเคยเห็นไหมอ่ะคนเนี้ย
ไม่ไม่ไม่
เขาเป็นใครอ่ะ
ที่จริงส่งมาแค่สองคนนั้นก็จะแตกแล้วนะ
เออผมก็จะแตกแล้วนะคะขอร้องเถอะมีอีกเหรอมี last boss อีกเหรอ
<chuckles> อืม
สำนักพยัคฆ์นินการล้อมด้านหลังไว้
อืม สั่งเองเลยนะ จะรอดไปยังไงวะเนี่ยไม่มีแบบ เนาะ
ไม่มีหนทางเลยอ่ะ
ทางเออทางรอดเลยอะ
เราจัดการเอง
ต้องยอมเหรอ
โอ้ยพี่พี่ใต้กับแฟน
ประสาน อ่า เจอประสาน
นี่แหละเราน่าจะรอนี่แหละรอให้พี่ใต้ออกลง
เดี๋ยวมา
คิดจะก้าวเข้ามาเชียว
อาจจะทำให้เห็นว่าเจ้าแมวป่วยโลกันนี่จะมีฝีมือสักแค่ไหน
มันไม่เก่ง
เอ้าทำไรพ่อโคตรเกรียน
เอ้า จริงเหรอ
ป้องกันทัน
ไต้เหวยซือ
รับทันรับแทนทันโอ้โห ดูคนนี้
ขอดูหน้าหน่อยดิ
สีหน้าเช่นนี้ ข้าไม่ชอบเลย
เช
การโจมตีนี้
เท่อีกแล้ว
ความมื่นช่างค่ายกลนภาอากาศของข้าคงต้านได้อีกแค่ชั่วขณะ
อุ้ยเราหมดแล้วอ่ะ
แน่จริงก็เข้ามา สิงหลวงของข้าสู้จนตัวตายไม่ยอมจำนน ไต้เหวยซือจูหวินฝากพยัคฆ์นินการไว้
พะยะค่ะ
สู้จนถึงที่สุด
โอ้
กองทัพฟังบัญชา
โหดเกินว่าพากันตายอยู่นี่หมดเลย
เออ
ที่ใต้มันไม่รู้อ่ะ อ้าว อ๋อ
แต่ก็เป็นไปได้ว่าจะตุยที่นี่นะไม่งั้นพี่ใต้จะได้ขึ้นเหรอ
อ๋อ
พี่ใต้อาจจะได้ขึ้น
มันก็ยิ่งแค้นไปใหญ่โอ้ครอบครัวเขาตายหมดเลยเหรอหรือว่า
ใช่อาจจะเป็นไปได้เลยเป็นแค้นไง มันก็จะมีจุดให้เขาต้องแบบแก้แค้นอ่ะ
โอ้โหโดนแล้วคนนึง
โอ้ย
อันนี้เหลือมือขวาของพ่อแล้วน่ะ
โอ้ย
ใช่ไหม
เขาเยอะมากเลยเอาอะไรไปสู้เขาอ่ะ
โอ้ โอ้โหคนนี้อีกแล้ว โหดจัด โอ้โห
โอ้
อุ้ยมันซึ่งหัวพุงเลยอ่ะ
ตอนแรกนึกว่าจะได้ดูการต่อสู้ที่น่าตื่นเต้น
กระบอง ชีส
ที่ไหนได้มันน่าเบื่อชะมัด
ของแน่
โห
มัน
ควงด้วยนิ้วมือเลยเหรอเธอ
มันหดมันขยายได้ด้วยนะถ้าเป็น
เราไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขา
หมอคุงจริงอ่ะ
ยักษ์โลกัน
อย่าหนีไปไหน
โอ้โห
แต่หมดแน่อะพี่อ่ะ
กรรม
แล้วพี่อ่ะเดี๋ยวพี่ที่เป็น เจ้าเมืองอ่ะ
เกมนี้
โอ้โห หนึ่งที่ แตก มันยังโหดเลยอะเธอ กระบองเนี่ย
เราจะไม่ได้ออกไปจากที่นี่ ก็อย่าหวัง ว่าเราจะยอมแพ้
โอ้โห โอ้โห พี่เสียเปิง
มีปาฏิหาริย์ไหมอ่ะมีใครจะมาช่วยไหม
แตก อุ้ย
ค้อนปะ
พ่อมา
พ่อเหรอ
หรือเจ้าสำนัก
พ่อปะ หรือเจ้าสำนัก
เจ้าสำนัก
โอ้ ขอบคุณ
เออระดับ97แล้ว
เราลืมคิดถึงเลย
หนี
สีแดง
ถังเข้าอีกแล้วเหรอ รีบหลบไป
แต่อยากให้พ่อมาไม่เจอพ่อนานคิดถึงพ่ออุ้ยดนตรีนี้พ่อปะเนี่ยดนตรี
ตอนเท่าเทียน
ไม่อะ
ทรงพลังเช่นนี้ หรือสำนักข้าวเทียนออกจากเขามา
เออน่าจะเจ้าสำนักมา ช่วย
เจ้าสำนักโอ้อย่างที่
เอ้า
ไม่ใช่ไม่ใช่คนนี้
นี่มัน ไม่เสือมันของเรื่องเดียวของพี่ใต้ตอนแรก
ไหนอะปรากฏตัวยังเนี่ยไม่เห็น
ของใครอ่ะ เออ เอ้าพวกพี่ใต้มาเหรอ
ใครนะ
พวกถังซานมาเหรอมีนกมีเหยี่ยวด้วยน่ะ
เหรอ
นี่ไงของพี่ใต้อะเนี่ย
เอ้ยอุ้ยเพลงเธอเพลงโคตรฮึกเหิม
เขามาช่วย ชีสเขามาช่วยจริงๆนั่นของถังซานทั้งนั้นน่ะ
เหรอ
ใช่
โดนพยัคฆ์โลกันโจมตีจนเส้นลมปราณเสียซะได้
ใช่ไหมเพราะมันเสือของพี่ใต้
ใช่ไหมอู้ โคตรสวยเลย อุ้ยเพลงฮึกเหิมมากขนลุก
อื้อหือ นั่นไง เช
มาแล้ว
เออก็ว่าอยู่แวะมาสักหน่อยเออ
โอ้ เออ นี่เจอเจ็ดประหลาดครับผม
อืม
เจอ โอ้เพลงโคตรฮึกเหิม
โอ้โห เอาสิ
ว้าว